สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม ROV กัน ผมเล่นเป็นอาเลนคิริโตะ วันนี้ลองมาเล่นเองดูบ้างครับ เจอคิริโตะหลายเกมนี่มันโอ้โห ไม่ไหวจริงๆอะ ตอนนี้ผมก็ได้ไปฝึกมาหลายรอบแล้ว เพื่อจะมาอัดคลิปนี้ มาลองดูเลยกันดีกว่า ครับว่าวิชาที่ผมฝึกมาเนี่ย
The past is a dream.
มันจะได้ ผลกันไหม
Tomorrow is a new day.
เกมเริ่มแล้ว ฝ่าบับแดงแป๊บหนึ่งตามสูตรเลย สกิดไปที่นึง ผมไม่รู้นะว่าเจอใครผมไม่ได้มองฮีโร่คู่ ต่อสู้เลย
I've known death, so I know how precious life is.
โอ้เจอ ทาร่าด้วย ค่อนข้างถึก ลองดู combo skill สอง skill สองไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เลเวลนำ combo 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 เกือบตายโดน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 สับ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  damage ยังไม่แรงอะต้นเกมเอาแค่นี้ก่อน combo ได้ผลครับ ค่อยใจชื้นหน่อย ไปฝึกมาตั้งนาน ตอนแรกผมเล่นไม่เป็นนะว่า stack มันใช้ยังไง ตอนนี้เล่นเป็นละ จะลองอธิบายง่ายๆแล้วกันนะ ตามความเข้าใจผมนะ ตี3ทีแล้วกด skill 1นี่ฮะโดยประมาณนี้นะ ผมก็ไม่ได้ช่ำหรอก ผมก็ไปดูเข้ามาแหละ ตี3ที3ที3ทีพอ เขาเข้ามาใกล้ ค่อย skill 2 โดดเข้าไป
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ก็ดูเชิงกันไปก่อนครับ ยาวๆเลยเกมนี้ โอ้เขา carry 2ด้วย late game ไม่น่าไหวนะ เกมยังทรงๆเงียบๆอยู่
I've known death, so I know how precious life is.
เคลียร์คลิปเคลียร์ คลิปเคลียร์คลิป เจอไหวอยู่ไหวอยู่ skill 2สับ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 โดน first blood ได้เรียบร้อยครับ
Threw your life away? All for what?
เปิดได้ดีครับเกมนี้ เขายังไม่สีด้วยแหละเลือดน้อยผมก็เลยกล้าเข้าถ้าเขาเลือดเต็มผมก็ไม่เข้าหรอก
My swords! They're trembling with excitement!
ออกอะไรดี ตัดเลือดแล้วกันนะ
Tower is under attack.
ทาร่านี่ยุ่งยากถ้าไม่ออกตัดเลือดแก้ เคลียร์คลิป ไปเรื่อยๆไหวไหมไหวไหมโอ้ยได้
An enemy has been defeated.
ป่าเราเคลียร์ได้อยู่อะ
One of these days, I'll find my old self.
ถ้าไม่กดต้นเกมแพ้ลินดีท้ายเกมแน่นอนนะตัวมันแพ้กัน
An enemy has been defeated.
มันก็ไม่แพ้หรอกใครเจอก่อนก็ ปิดเกมได้ฮะ ขึ้นอยู่กับ skill play ได้แหละผมว่านะ
I've known death, so I know how precious life is.
ตีป้อมตี ป้อมตีป้อมฟรี อุ้ยพูดถึงก็มาเลย
One of these days, I'll find my old self.
Stable internet connection.
I've known death, so I know how precious life is.
มีประเด็นกันนะผมจะมาเติมเพื่อน
An ally has been defeated.
เอ้ยได้
You have defeated an enemy.
โอ้มาลาดเพื่อนเพื่อนจะโกรธไหมเนี่ย
Nice assist.
โทษทีโทษทีป่า
The iron defense line has disappeared. Send in the
กลับเลนเหมือนเดิมครับ
One of these days, I'll find my old self.
ballista. Rally!
เฮ้ย เห็นผมได้ไงวะ เดี๋ยวทาร่ามันมี skill นี่ด้วยเหรอ ไม่รู้เอาฟันไปก่อนฟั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 น combo เอ้ย ulti ผิดไม่เป็นไรได้อยู่ โอ้ยไหวไหมวะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ flicker นี้เอ้าผิดทางโอ้โดนเรียบร้อย
You have been defeated.
พลาดเลยลนไปหน่อยฮะ อ๋อเมื่อกี้เขามี
An ally has been defeated.
support ขี่หัว นี่ไงนี่ไงผมก็ว่าอยู่เอ้ยเขาเห็นได้ไงวะ
An enemy
เรียบร้อย
Our
has been
เอาลงละ
Slayer Lane tower is under
defeated.
แบทแมนแบทแมนแบทแมนโชว์หน่อยโชว์
attack.
Double kill.
อุ้ย mage double kill ได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
คุมอยู่ครับคุม อยู่
Tower has been destroyed.
Born for the battle.
An enemy has been defeated.
อ้าวได้ 4 เลย
An ally has been defeated.
Nice assisting. Nice assist.
They need a sword, but I'm just a person. Here we go! The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ตอนนี้ผมได้ตัดเลือดแล้วไม่รู้ไหวหรือเปล่าฮะลองดูสัก combo หนึ่ง ฟัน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 เอาไม่โดนโอ้โห เฮ้ยเขาสน วะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอ้าว ได้เฉยเลยเขาโดนป้อมฮะ
You have defeated an enemy.
combo วืดเลย ยังไม่ช่ำเท่าไหร่ฮะ ฝึกฝึกกันไป
An enemy has been defeated. Double kill.
They need a sword,
Stable internet connection.
but I'm just a person.
Nice assisting. Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
One of these days, I'll find my old self.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
They need a sword.
Ultimate.
I'm just a person.
Shut down.
ตอนนี้ผมต้องไปเติมเพื่อนละ ไม่รู้ทันหรือเปล่าฮะ เจอใครนี่ผมโดดเลยแหละ ทันไหมทันไหม
Your team has destroyed a tower.
ไม่ถึง
One of these days,
เหมือนเพื่อนจะเข้านะฮะ เดี๋ยวผมต้องตาม แล้วล่ะ
I'll find my old self.
เอลสุ เอลสุ ถึงไหม
Keep an eye on Slayer.
combo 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 combo
Double kill.
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ นึกว่าปิดไม่ลงนะนี่
Stick around!
Stable internet connection.
Your team has destroyed a tower.
They need a sword. I'm just a person.
ไม่น่าจะขึ้นได้นะ เดี๋ยวผมแยกไปด้านล่างก่อน
Stick around! One of these days, I'll find my old self.
Dragon and Slayer have evolved. Rally! Cannoneers have spawned.
เอาแล้วไงมีประเด็น โดด โอ้ยอย่างแรงเอลสุ กลับก่อนครับ ไม่น่าไหว เลือดไม่พอละ
They need a sword.
Holy Dragon has been defeated.
I'm my swords! They're trembling with excitement!
An enemy has been defeated.
They need a sword, but I'm just a person.
Shut down.
จะถึงไหมเนี่ย นิดเดียวเอง เอ้ย ถึงอยู่
You have defeated an enemy.
Keep an eye on Slayer. Keep an eye on Slayer.
Here we go! The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เดี๋ยวผมจะลองดักพุ่มนะฮะเผื่อมีคนหลุดมาบ้าง ไม่มีเลยฮะ มีแต่ว่าเข้ามาเป็นคู่
One of these days,
อะไม่น่าไหว
I'll find my old self.
มีประเด็นมีประเด็น อ้อมดีกว่าอ้อม
An enemy has been defeated. Double kill.
ได้ไหมได้ไหมโอ้ ลึกไปหน่อย
I see radiance.
เมื่อกี้ถ้าต่อผมน่าจะได้นะแต่ว่าผมยังไม่มั่นใจในฝีมือเท่าไหร่อะ
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Attack the enemy.
เดี๋ยวทาร่าดัน กลับมากันสักครู่ฮะ มีงั้นยาวแน่นอนเขาไม่ถอยด้วย
You're done for!
เรียบร้อยไปฮะ
Your tower has been destroyed.
Beware of the brush.
An ally has been defeated.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Retreat!
An ally has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
Retreat!
Stick around!
I see radiant.
Retreat!
You have been defeated.
ไม่น่าห้าวเลยเรา ล่วงไปแล้ว
Shut down.
ออกอะไรดี
Our middle lane tower is under attack.
หรือจะถึกสัก ชิ้นดี หรือจะ damage ไปเลยดีฮะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ผมดู item มาก่อน
An ally has been defeated.
เอาเป็น สะท้อนแล้วกัน นึกอะไรไม่ออกนึกสะท้อนก่อน
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ทาร่าเขา เริ่มถึกแล้วฮะ
My life, reborn for the battle.
An enemy has been defeated.
ไม่รู้ว่าผมจะเอาเขาลงหรือเปล่า
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ถึงไหมถึงไหมอุ้ยไม่ไหวอะ
Keep an eye on Slayer.
อุ้ยโดนไปทีนึง โอ้โหนี่ไงเลสโอ้โหเฉียวนิดเดียว เอาแล้วไงคุณผู้ชม carry 2เขาเริ่มจะโหดเกินไปละ โดนยิงแป๊บเดียวเลือดผมเหลือไม่ถึง20 เปอร์เลย
Keep an eye on Slayer. Rally!
จะแก้เกมยังไงดีเกมนี้
Retreat. Ultimate is ready.
เหยียบแท็บก่อนนะ
I've known death, so I know how precious life is.
เล่นไปเรื่อยๆแล้วรอจังหวะดีกว่าครับ ทาร่าทาร่าไม่น่าไหวอะ อุ้ยเขาเปิดผมเนี่ย อ้าวได้
An enemy has been defeated.
ทาร่าตายทาร่าตาย
Defeated.
อย่างเงี้ยแหละจังหวะพลิก
Dark Slayer has been summoned.
An ally has been defeated.
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย นี่ก่อน
Double kill.
ที่เหลือฝากเพื่อนด้วย โอ้โห
Our base tower is under attack.
An enemy has been defeated.
แรง เกินเคลลี่
Attack the enemy tower.
Your team has destroyed a tower.
They need a sword, but I'm just a person.
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยอยู่ไกลเกินผมจะไปซ้อนทันไหมเนี่ยโตโร่
Even if I forget my name,
ไม่ถึงอะ
I'll remember her smile.
ได้ไหมได้ไหม เอาให้ได้เอาให้ได้อุ้ยขอบใจเทลโดนนั่นแหละ
You have defeated an enemy.
ต่อ ต่อ
An enemy has been defeated.
โอ้ยปลา
An ally has been defeated.
โอ้ยยิง โคตรแรงเลยลินดิส เกือบตายเกือบตาย
The past is a dream.
Infinite Slayer has appeared.
Tomorrow is a new day.
Prepare for the final battle.
สวยปลา
Ultimate.
เก็บลินดิสได้ก็สบายแล้ว ต่อโอ้โห
Double kill.
เกมพลิกแน่นอนอย่างนี้สี่คนสี่คนทันไหมเนี่ย ป้อมล่างได้อยู่ได้อยู่
One of these days, I'll find my old self.
โอกาสมาโอกาสมา
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโชคดีคลิปมาพอดี
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เหมือนจะไม่ได้นะฮะ
Stick around!
เอาดาร์กไหมครับ ไม่น่าจะเอากัน ด้านบนมีไฟอยู่ ผมต้องรีบไป ละ
An enemy has been defeated.
One of these days, I'll find my old self.
เรียบร้อยตัวยืนไม่มีแล้ว
Attack the enemy, Legis.
ผมจะโดดเปิดเลยดีไหมเนี่ย
Retreat!
เคลียร์คลิปก่อนเล่นใจเย็น
The past is a dream.
Are down.
Tomorrow is a new day.
Your team has destroyed a tower.
Minions will be deployed down the middle lane. Keep an eye on Slayer. Retreat!
เหมือนเพื่อนจะสติ๊กเอาดาร์กนะ
One of these days, I'll find my old self.
มามามาช่วยกันเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า
Slayer has been defeated.
Swords! They're trembling with excitement! Snap! Yeah!
มาครับเหมือนว่าเพื่อนจะพร้อมกันแล้วนะ ไม่รู้ว่าไฟนี้จะจบหรือเปล่า
They need a
Shut
อ้าว
sword.
down.
เรียบร้อย เลย
I'm just a
แบทแมนโอ้แลกได้แลกได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ผมเหลือ3เขามี4ว่ะ ต้องเอาแล้วจังหวะนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยทำไมมันหนาจังวะ
Defeated an enemy.
อุ้ยก่อเกิดมาพอดี
My life
An enemy has been defeated.
reborn for the battle.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยโอ้ยกลับก่อนละเพื่อน ฝากที่เหลือด้วย ไหวไหมเนาะไหวอยู่แหละไหวอยู่แหละ โตโร่ต่อยต่อยต่อย ไม่ไหวเดี๋ยวไปตาม เอ้ยโอ้ยชนะ ขอบคุณที่รับชมครับทุกคน เกมนี้สนุกสนุกมากเลย ปกติผมเล่นโซโล่คนเดียวฮะ ไม่ได้มีทีมหรือว่าไปกับใครหรอก สายลุยคนเดียว